นี่ดูรอกินข้าว รอกันอย่างมีระเบียบเรียบร้อย รอกินข้าว ดีมาก ไม่มันมันนิ่งจริงๆ จะกินข้าวมันนิ่งจริงๆเฮ้ยกินเปล่า มันช่างนิ่งจริงๆ ข้าวโพด ข้าวเหนียวข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าว วันนี้กินข้าววันนี้กินข้าว เอ๊ะมันนิ่งจัง พอจะกินข้าวนิ่งมากเลย เอ้ยอย่าตึตึควักควัก กินจะกินควักควัก ได้กินยังได้กินยังเนาะ เดี๋ยวอย่าให้กินแล้ว เดี๋ยวมา จุ๊บจุ๊บเอาถ่านมาเคาะนึงก่อน นี่กินข้าวเร็ว มาเร็วลงมา ขึ้นมารอแบบ ไปลงมา ลงมาเหนียว ลงมากินข้าวลงมากินข้าวมันเคี้ยวมันเคี้ยว มันเคี้ยว ไปตักข้าวใส่ พลหิวแล้วพลบอกพลหิวแล้ว พอป่ะ รอเหนียว รอเหนียวกินข้าว ไปหก
เดี๋ยวว่า มา
ไปเหนียวลงเร็ว
เดี๋ยวเร็วลงเร็ว
เหนียวลงเร็ว โอ้ย
เดี๋ยวมาดิ
เหนียวลงดีๆดิ อืม ไปกินข้าวกัน โอ้ยมืด โอเคครับผม